สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะมาอยู่กับกี่ไม่ไข่พีจีครับผม ปาร์ตี้ร้อนเลี้ยงเสียงลิงสุดเวียงปาร์ตี้ร้อนเลี้ยง สุดเวียงครับผมโอ้ยอีหยังวะตัวหนังสือก็อ่านยากยากเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามครับผมมาก่อนอื่นขยับ bet ก่อนเลยครับผมทุน 1,353 มาจัดไปจัก bet 50ครับผมเปิด เฮ้ยจัด bet 100เลยทีเอ้าจัด bet 100ก็ bet 100เอ้าเปิดเทอร์โบแล้วก็30เที่ยวครับผมเอาจัดไปจัดไปเงาๆกันเลยครับผมสำหรับมือนี้เอาเกมใหม่มันสิแตกดีบ่นี่ มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้สวยงามครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับผมเกมใหม่ เกมใหม่เอาเรื่องครับผมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับผมโอ้โหเอาน้อยเอาน้อยแม่ โอ้ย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 ออกตัวใดบักโอ้โอ้ย ขอประทานอภัยครับผมเผื่อเหลือโอ้โหไม่ โอ้ยเนาะ เอาสวยงามจะเขาเอื้อนอีหยัง เอื้อนบ่ถือครับผมโอ้โหเกมไม่ มันจังไดนี่ เรียบร้อยไว้ลงเต็มนาครับผม ไว้อะเต็มนาครับผมแต่แตกหน่อยนึงหน่อยนึงครับผมหน่อยนึงว่าสั้นโอ้ยเนาะ มาจัดไปครับผม เหลือจักหมุนวะเนี่ย เอาน้อย เอาน้อย เอาตัวแพงๆให้เบิ่งแหน่โอ้โห ครั้งแรกทั้งเที่ยเหรียญครั้งแรกทั้งเที่ยมันสิแตกตัวปังๆให้กูแหน่ก็บ่ได้เนาะโอ้ได้500อยู่เลยไหวเกิดเรียบร้อยดอกนี้ เรียบร้อยโอ้โห เบาเกินหัวหน้ามันเบาเกินหนะเนาะ เอ้ยรางวัลก้อนโตได้อยู่ครับผมบ่เบาดอก 2,200 บุญเหลียววาย บ่ธรรมดาว่าเกมไม่เอาเรื่องเด้นี่โอ้โห มีเหตุผลมีเหตุผลครับผมโอ้โหเอาอีกบ่สวยงามเอาอีกบ่ โอ้โห เอามา โอ้โห เนาะมาลุ้นรางวัลอีกบ่นี่ โอ้สวยงามครับผมเครื่องหน้า จัดไปอีกโอ้โหดากอนบอลครับผมบักลูกแก้ววิเศษ โอ้โหหวายเกิดเรียบร้อยบ่ดากอนบอล สวยงามครับผมโอ้โหเนาะ โอ้มาได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเรียบร้อย เยี่ยมโบนัสว่าสั้นโอ้ยเนาะ มา หายไปโอ้โหมันเป็นจังไดวะ ผมก็พากบ่ถือคือกันครับผมโอ้ เอามานี่จังไดจังไดเดี๋ยวนี้ จังได จังไดเดี๋ยวนี้เรียบร้อย สวยงามครับผมสวยงามตามท้องเรื่องโอ้โห มาจัดไปคูณ3เอาได้อยู่ดีครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แตกมา 6,000 กว่าแล้วครับผมเหงาไปเหงาไปโอ้โห30เขียวเหงาเหงาเหงาอีหลีครับผม เหงาเฟื่อยเลยครับผม โอ้โห มันได้หมุนแค่บ่กี่เที่ยวเองนี่ <laughs> โอ้โหรางวัลก้อนโตดิโอ้โห เป็นจังได3,890ครับผมโอ้โห ผมว่ามีแววแตกหมื่นอยู่เด้นี่ เนาะมีแววแตกหมื่นอยู่เด้นี่ โอ้สวยงาม จัดไปจัดไป อีกเที่ยว อีกเที่ยวเมีย เอาสวยงามจัดไปจัดไป โอ้โหมาเฮ้ยตัวไหนออกตัวไหนรางวัลที่ออก เรียกที่ออกบ่แม่นรางวัลที่ออกนี่หยังของกูวะ ว่าหลอนครับผมหลอนหลอน บ่หลับบ่นอนเป็นจังซั่นล่ะครับผมมันหลอนเบิดแล้ว สวยงามน้ำท่อมแดกสมองเบิดแล้วครับผม โอ้โห มาสวยงาม อีกเจ้า เอาบ่เอาโอ้โหลูกแก้วลูกแก้วจ๋า ได้แค่บ่กี่ลูกเองเอาบักอีหยังล่ะ อีหยังล่ะที่ว่าดีเจเพิ่นเล่นน่ะนะ จักเขาเอื้อนอีหยังเอ้าได้ไปอีก 2,260 ครับผมโอ้ยเนาะ มาได้แบบมัวๆครับผม ยังบ่เข้าใจเกมเลยแต่ว่าแตกคักแตกแน่วะ 9,000 แล้วครับผมล่าสุด40,000แล้วหมื่นบ่หมื่นสลาโอ้โห หมื่นสลา คนงามไอ้สีกอม เอาไว้เต็มหน้าอีก จังไดเรียบร้อยดอกนี้โอ้โหหมื่นแล้วครับผมแตกหมื่นเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห เสาบ่เอาบ่เสาอีกบ่เสาอีกบ่เสาอีกโอ้เลขที่ออก พามพาม บับเขาให้โอ้โหดากอนบอลครับผมโอ้ยลูกแก้วครับผมเต็มหน้าเลยวะ เอาอีกแม่ มาเลขที่ออกเลขที่ออกตัวไหนบักโอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอดแตกดีครับผมโอ้โห 14,000เข้าไปแล้วครับผมโอ้โหมันสิปังไปไหนเนี่ยโอ้โหไหวอีกเอ้า ได้บ่เอาได้อยู่ครับผมโอ้โห กินหน่อยๆแต่กินนานๆครับผมรางวัลก้อนโตไปดิโอ้โห 4,400 ครับผมรางวัลมิกะ 4,420 ครับผมโอ้โห สุดเกินนะเนาะโอ้โหเอา เบิดเป็นที่เรียบร้อยครับผมสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องก่องจ่อง ซาแนลนำเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดการติดตามกิจกรรมแจกดีๆเนาะครับเนาะสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อวัยรุ่น